หูฟัง Urbanista รุ่น Copenhagen รุ่นนี้เบสหนักเสียงดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ แพ็กเกจเขาสวยมากเลยนะครับผมเรามา unbox กันเลยนะครับ แกะด้านข้างตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ นี่แพ็กเกจสวยมากนะครับ แล้วเราก็เอาหูฟังออกมานะครับ แกะกล่องสีดำนี้ออกมานะครับ สายชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ unbox ออกมาแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีหูฟังนะครับ สายชาร์จแบตหัวแบบ Type C นะครับ คู่มือและใบรับประกันนะครับ หูฟัง Urbanista รุ่น Copenhagen นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Vgadz นะครับ รับประกันสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บหูฟังนะครับ รูชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้ามีบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เปิดดูกันนะครับ หูฟังสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เอาออกมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นรูปทรงของหูฟังรุ่น Copenhagen นะครับ อันนี้เป็นทางด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อหูฟังไปที่โทรศัพท์มือถือของเรากันก่อนนะครับผม ให้ไปค้นหาชื่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Urbanista Copenhagen นะครับ แล้วก็แตะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ สัมผัสแรกนะครับ ใส่กระชับหูพอดีนะครับผม กระชับแน่นดีเลยนะครับ ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ ใส่เดินใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงฟังดูนะครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงดังดีมากเลยนะครับ เบสเนี่ยชัดเจนมากนะครับ และเสียงแจ็คเนี่ยก็ชัดเจนแบบนุ่มนวลนะครับ ฟังแล้วไม่รู้สึกเจ็บหูนะครับ ผมจะเอาหูฟังไปจ่อที่ไมค์นะครับ ผมให้ทุกคนฟังเสียงนะครับ เสียงดังดีมากเลยนะครับ และเราสามารถควบคุมเพลงผ่านทางหูฟังได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราแตะเร็วๆ2ครั้งนะครับ จะเป็นการหยุดเพลงนะครับ เพลงก็จะหยุดเล่นนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการกลับมาเล่นเพลงเหมือนเดิมนะครับ ก็แตะเร็วๆ2ครั้งนะครับ เพลงก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการเล่นเพลงถัดไปนะครับ ให้แตะเร็วๆ3ครั้งนะครับ ก็จะเล่นเพลงถัดไปนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการย้อนกลับมาเล่นเพลงเดิมนะครับ ให้เราแตะเร็วๆ3ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายนะครับ ก็จะกลับมาเล่นเพลงเดิมนะครับ เสียงของหูฟัง Urbanista รุ่น Copenhagen รุ่นนี้ถือว่าเสียงดีมากเลยนะครับ เบสชัด เสียงแจ็คชัดนะครับ ออกมาในแนวแบบนุ่มนวลนุ่มนวลด้วยนะครับผม ฟังแล้วไม่เจ็บหูด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดของ Urbanista เลยนะครับสำหรับ Copenhagen นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ และหูฟังของ Urbanista รุ่น Copenhagen นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Vgadz นะครับ รับประกันสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีนะครับ หากสินค้ามีปัญหานะครับ สามารถทักแชทหาทางแอดมินได้เลยนะครับท่านใดต้องการให้รีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ